สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี Line แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน Line พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับวันนี้วันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 นะครับอัปเดตข่าวสารของสโมสรครับก็เกาะติดอยู่กับตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังเข้มข้นเลยนะทั้งขาเข้าแล้วก็อย่างที่โจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบอกเอาไว้นะครับภายในสัปดาห์นี้ครับจะมีการประกาศนะปิดดีลนักเตะ 1 คน ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นเมมฟิสเดอปายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดส่วนสัปดาห์หน้าครับจะเป็นคิวของนักเตะขาออกนะหรือว่าการขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมครับวันนี้ก็มีการเปิดเผยชื่อออกมาเรื่อยๆครับแต่สื่อบางเจ้าเนี่ยเริ่มมีการ confirm ยืนยันว่านักเตะคนนี้เนี่ยนะน่าจะโดนปล่อยออกจากทีมบาร์ซ่าค่อนข้างแน่นอนแล้วจะมีใครกันบ้างวันนี้รวบรวมมาฝากทั้งข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะของแมนซิตี้ด้วยนะครับเอาแบบเน้นๆเลยนะเอาให้เคลียร์กันไปเลยจะได้ไม่สับสนนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับพิเศษสุดสำหรับแฟนบาร์เซโลนาห้ามพลาดครับเพียงแค่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าจากเบคโค 5,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จสามารถร่วมสนุกลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ meet and greet เปิดกล้องไลฟ์สดกับนักเตะซุปตาบาร์ซ่าพร้อมลุ้นได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อพร้อมกับลายเซ็นของนักเตะบาร์ซ่า แล้วก็ชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าจากเบโคแบบครบครันมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทสำหรับใครที่สนใจนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อช่องทางออนไลน์บนหน้าจอได้เลยยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยและยาถ่าย 1 2 3 ขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ บริษัทรับทำความสะอาด White Maze and White Bright ทั้งรายชั่วโมงและรายครั้งแบบครบวงจรในราคาที่ใครๆก็สามารถใช้บริการได้นะครับแม่บ้านของที่นี่ครับผ่านการคัดสรรมาอย่างดีมีการตรวจประวัติอาชญากรรมทุกคนรับประกันความปลอดภัยให้บริการที่กรุงเทพมหานครโคราชพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงแต่ละโซนก็ค่าบริการไม่เท่ากันนะครับบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยเพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นแฟนบาร์ซ่านะครับฝากด้วยอ่ะโอเคเรื่องแรกเรามาดูผลงานของนักเตะบาร์ซ่าในทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนต้องบอกว่าอองตวนกรีซมันน์นะครับยังคง นะรักษาความยอดเยี่ยมของตัวเองเอาไว้ได้ เมื่อคืนนี้นะครับก็ฝรั่งเศสเนี่ยเจอกับบัลแกเรียครับกรีซมันน์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะก็ยิงประตูแรกครับขึ้นนำ 1-0 แล้วก็ช่วยทีมเนี่ยเอาชนะไป 3-0 นะผมไปดูเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์รายบุคคลนะโอ้โหกรีซมันน์เด่นมากคืออย่างที่เราทราบกันว่าในทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยกรีซมันน์คือหัวใจของทีมเลยนะครับทุกๆคนต้องฝากบอลไปที่เขาแล้ว รับผิดชอบทุกอย่างฟรีคิกเตะมงเตะมุมอะไรต่างๆทำหมดแล้วโชว์ฟอร์มดียิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่านี่จะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าก็เป็นสัญญาณดีนะก่อนศึกยูโรที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้ใครเชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะได้เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมของกรีซมันน์ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นไปได้แล้วลูกยิงเมื่อคืนครับโอ้โหเป็นลูกยิงแบบ กระโดดตีลังกายิงด้วยนะว่าแม้ว่าบอลมันจะเป็นการฉลับเข้าประตูเนี่ยแต่ก็เป็นการยิงที่สวยนะสวยเลยแหละนี่ นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับกรีซมันน์เนี่ยขึ้นไปรั้งอันดับ 3 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแซงซีนาดีซีดานขึ้นไปแล้วโอ้โหถือว่ากับทีมชาติไม่ธรรมดานะก็ขอเอาความมั่นใจแบบนี้เก็บมาใช้กับสโมสรในฤดูกาลหน้า ส่วนลิโอเนลเมสซี่นะครับก็ ลงสนามให้อาร์เจนตินาครับในเกมเจอกับโคลอมเบียอันนี้เป็นเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 ในโซนอเมริกาใต้นะซึ่งปรากฏว่าจบเกมครับก็ เสมอกันไป 2-2 ครับอาร์เจนตินาเนี่ยนำก่อนนะ8นาทีเนี่ยนำไป 2-0 ครับแต่ปรากฏว่ามาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมเลยนะน่าเสียดายมากๆเสมออีกแล้วครับแต่ว่า มันยังไม่เสี่ยงนะเพราะสถานการณ์ตอนนี้ของอาร์เจนตินาเนี่ยก็ยังคงรั้งอันดับที่ 2 หลังจากผ่านไป 6 นัด คัดบอลโลกในโซนคอมเมนโบเนี่ยเขาแข่งกันตั้ง 10 กว่าเกมนู่นครับแข่งกันเยอะครับอีกนานนะเส้นทางยังอีกยาวไกลครับก็ยังไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากอะไรนะส่วน เมสซี่ครับก็สตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็มียิงฟรีคิกด้วยนะเกือบเข้าครับ โอ้โหนะก็ นัดที่แล้วทำประตูได้จากจุดโทษนะครับไม่เป็นไรนะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันใหม่นัดต่อไปนะของอาร์เจนตินาก็จะเป็นศึกโคปาอเมริกาแล้วนะครับในประเทศไทยสามารถรับชมได้ผ่านทางช่องของ PPTV เขาไปซื้อลิขสิทธิ์โคปาอเมริกามาทุกนัด นะตามลุ้นตามเชียร์ ลีโอเนลเมสซี่ได้ นะครับส่วนเมื่อวานนี้ก็กุนอาเกโร่เนี่ยคือกลับมา อยู่กับทีมแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดออกมาว่าติดโควิด -19 หรือเปล่าแล้วก็สื่อออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยยังไม่มีชื่อลงสนามเพราะว่าสภาพร่างกายยังไม่ผ่านความฟิตนะครับแต่ว่าเจอกับเมสซี่เรียบร้อยอย่างที่ในภาพนี้เห็นอยู่นี้นะอ่ะโอเคก็นี่คือเรื่องราวของทีมชาติครับจากนั้นเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะใน รอบวัน2วันที่ผ่านมาบาร์ซ่าครับถูกจับไปเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างหนักหน่วงเลยเป็นเพราะอะไรหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมีข่าวกับนักเตะซิตี้เยอะจังเลย1ครับแมนซิตี้เนี่ยเขามีแผนที่อยากจะขยับขยายนะก็คือปล่อยนักเตะที่ ไม่ค่อย happy กับโอกาสการลงเล่น นะสื่ออังกฤษเนี่ยอย่าง The Athletic UK ซึ่งเป็นสื่อใหญ่มีความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยเขาบอกนักเตะซิตี้หลายคนน่ะไม่ค่อย happy นะครับกับการที่ได้รับโอกาสน้อยแล้วก็สถานะเป็นเพียงตัว rotation ทั้งที่ฝีเท้าของพวกเขาเนี่ยสามารถลงเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นๆได้ซิตี้ก็อยากจะได้เงินทุนเนี่ยมาใช้สำหรับการเสริมทัพด้วยเพราะอย่างที่เราทราบกันเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยที่อยากจะได้มากที่สุดคือแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าจากท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งค่าตัวระดับแฮร์รี่เคนเนี่ยโหไม่ต่ำกว่าแบบ100ล้านอยู่แล้วนะครับดังนั้นซิตี้ก็อยากจะขายนักเตะเหมือนกันแล้วผู้เล่นของซิตี้แต่ละคนต้องยอมรับนะว่าเป็นนักเตะฝีเท้าดีทั้งหมดทีมไหนก็อยากได้ครับทีเนี้ย ไอตอนนี้ครับมันสเปะสปะไปหมดครับบาร์ซ่าถูกจับไปเชื่อมโยงเยอะแยะมากครับ กาเบรียลเชซุสริยาสมาเลสนะ เฟนันดินโย อิคายกุนโดกันนะ ใครอีกอะโอ้โหราฮิมสเตอร์ลิงคือถูกจับโยงไป 4-5 คนซึ่ง คนที่ได้รับการยืนยันว่าบาร์ซ่าสนใจจริงๆณเวลานี้นะครับมีเพียงแค่อิลคายกุนโดกันเพียงคนเดียวเท่านั้นมิดฟิลด์วัย30 ปีนะอันนี้เป็นการยืนยันข้อมูลคือคนแรกที่รายงานข่าวเนี่ยคือโคเซ่อัลบาเลสเป็นนักข่าวชาวสเปนคนนี้เขาเคยทำงานเป็นเอเย่นให้กับนักเตะนะครับและมาเตโอโมเรโตครับผู้สื่อข่าวของ Sky Sport ก็ยืนยันข้อมูลจากโคเซ่อัลบาเลสอีกรอบหนึ่งบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ย มีความสนใจในตัวของกุนโดกันตอนนี้ครับเป็นหนึ่งใน option ที่ถูกวางเอาไว้บนโต๊ะถูกนำมาพิจารณาแต่ nothing advanced นะตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับยังไม่มีการติดต่อเข้าไปยังไม่มีการพูดคุยกับตัวแทนของฝั่งนักเตะแต่ที่ประชุมของบาร์เซโลนาเนี่ย มีการพูดถึงชื่อของกุนโดกันหลังจากที่พลาดในดีลของจอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ โรนัลด์คูมันเนี่ยต้องการที่จะ ได้มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงเข้ามาทดแทนหลังจากที่กำลังจะปล่อยมิราเลม เปียนิชออกไปจากทีมนะคือหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมคูมันถึงไม่ใช้งานเปียนิชนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามิดฟิลด์ที่บาร์ซ่ากำลังตามหาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์สายพละกำลังครับเป็นมิดฟิลด์ในสไตล์แบบ box to box นะลองนึกภาพครับ นะนึกย้อนกลับไปตอนที่บาร์ซ่าเนี่ยไปดึงเอาเปาลินโญ่ตอนนั้นตอนที่ซื้อมาเนี่ยหลายคนก็โอ้โหหยีครับว่าอะไรวะโอ้ไปเอานักเตะหมดสภาพไปเอาเฟร์นันดินโญ่ ไปเอาเปาลินโญ่มา โอ้โหจะ work ไหมแต่ปรากฏว่ามาแล้วเล่นดี ไปเซ็นเอาอาร์ตูโรวิดาลซึ่งก็อายุ30กว่าเข้ามาร่วมทีมวิดาลมาจริงๆก็เล่นดีนะตอนแรกบาร์ซ่าก็อยากจะได้ไวนาดุมนั่นแหละเพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ในเชิง box to box เช่นเดียวกัน แต่ทีเนี้ยไวนาดุมเขาเลือกไปเปเชบาร์ซ่าก็เลยพยายามจะหามิดฟิลด์ในลักษณะแบบนี้ใหม่นะก็เลยมองมาที่อิลคายกุนโดกันที่ทำหน้าที่แบบนั้นได้หลายคนได้เห็นการปรับบทบาทของกุนโดกันภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ กุนโดกันเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดและมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นยิงประตูได้เป็นหลัก10ในซีซั่นที่ผ่านมานะก็ต้องบอกว่าอาจจะตอบโจทย์ในสิ่งที่บาร์ซ่ากำลังตามหาอยู่นี่คือคนที่ได้รับการยืนยันข้อมูลว่าบาร์ซ่าสนใจจริงๆส่วนคนอื่น นะเชซุส สเตอร์ลิง แฟร์นันดินโญ มาเลสพวกนี้ ยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะบางทีเนี่ยสื่อมันก็โอเวอร์เกินไปแหมกูจะไปมีข่าวกับทุกคนเลยเหรอบาร์ซ่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะตอนนี้ครับเราจับตามองในดีลของกุนโดกันนะนักเตะเนี่ยเหลือสัญญากับแมนซิตี้อีก2ปีครับจนถึงปี 2023 ถามว่าโอกาสที่เป๊ปจะปล่อยมีไหมมันก็มีแหละถ้าเกิดว่าได้ค่าตัวที่มันเหมาะสมนะครับแล้วสื่อเขาประเมินค่าตัวของกุนโดกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก40ล้านยูโรนะก็ ถามว่าแพงไหมก็แพงแหละแต่ว่าถ้าเกิดมันมีการเจรจาเอานักเตะคนใดคนหนึ่งแนบเข้าไปในดีลแนบเข้าไปในข้อเสนอมันก็อาจจะช่วยลด cost ลดค่าตัวตรงส่วนนั้นได้ นะครับอันนี้คือ ข่าวที่มีถูกจับไปเชื่อมโยงกับทางฝั่งของซิตี้นะส่วนไอมาลิกลาป็อก ผมไม่ได้พูดชื่อเพราะว่าลาป็อกเนี่ย นะสื่อทุกสำนักรายงานแล้วว่าบาร์ซ่าสนใจอยู่จริงๆแล้วก็กำลังพูดคุยกับฝั่งของแมนซิตี้ นะครับอ่ะทีนี้ พอพูดถึงลาป็อกแล้วเนี่ยเมื่อวานมันมีกรณีของเคราดปิเก้ครับจากการรายงานของคาเบียมิเกลครับผู้สื่อข่าวของอาร์สนะสื่อของสเปนเขาบอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยปิเก้จะยังคงอยู่กับสโมสรต่อไปแต่ครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมกันระหว่างปิเก้นะกับบอร์ดบริหารและโจนลาปอต้าประชุมกันเรื่องอะไร 1. เพื่อ สโมสรเนี่ยได้แจ้งกับเคราดปิเก้ไว้ว่าถ้าเกิดเขาอยากจะอยู่ต่อต้องมีการปรับปรุงเรื่องของสัญญา นะต้องลดค่าเหนื่อยลงมาจากเดิม นะครับอันนี้คือสิ่งที่บาร์ซ่าเนี่ยแจ้งต่อปิเก้นะว่าถ้าคุณอยากอยู่ต่อเนี่ย คุณต้องลดค่าเหนื่อยลงมานะไอปัจจุบันที่คุณรับอยู่เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลนะครับค่าเหนื่อยของปิเก้ ปัจจุบันนี้นะหลังจากที่ทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วเนี่ยปีเก้ได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 250,000 ยูโรต่อสัปดาห์ นะครับประมาณ 250,000 ยูโรต่อสัปดาห์ซึ่งบาร์ซ่ามองแล้ว นะว่ามันสูงเกินไปมันเยอะเกินไปต้องลดลงมาถ้าอยากจะอยู่ต่อปีเก้ตกลงว่าโอเคเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวลดค่าเหนื่อยให้ 2 เรื่องของบทบาทภายในทีมครับ คาเบียมิเกลบอกว่า ลาปอต้าครับมีการพูดคุยกับปิเก้ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยคุณอาจจะต้องปรับบทบาทตัวเองลงมาเป็น backup หรือเป็นตัวสำรองให้กับพวกนักเตะรุ่นน้องนะคุณจะไม่ได้ยึดตำแหน่งเป็นตัวจริงแล้ว ให้ปิเก้เข้าใจตรงเรื่องนี้ แล้วปิเก้ก็ตามข่าวเขาบอกปิเก้ตกลง นะปิเก้โอเคเขาก็จะได้อยู่กับทีมต่อทีนี้ครับหลังจากปิเก้ยืนยันแล้วว่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะสโมสรเนี่ยก็จะไปพิจารณาถึงการปล่อยตัว ซามูเอล อุมติตี้กับเกลมองลองเล่2กองหลังฝรั่งเศสออกจากทีมนี่ครับตามย่อหน้านี้เลยเพราะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยบาร์ซ่าจะมีเซนเตอร์ที่สามารถใช้งานได้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือมีอยู่4คนแล้วปิเก้กาเซีย อาราโคและมิงเกซ่าตามที่ผมไฮไลท์เอาไว้นี้เลย นะ ส่วนอุมติตี้กับลองเล่เนี่ย กรณีของอุมติตี้น่าจะปล่อยค่อนข้างชัวร์แต่ว่าลองเล่ต้องมีข้อเสนอยื่นเข้ามาที่เหมาะสมด้วยถ้ายื่นเข้ามาแล้วกดค่าตัวมากจนเกินไปเนี่ยบาร์ซ่าก็อาจจะไม่ปล่อยอาจจะเก็บเอาไว้ใช้งานนะและทีนี้ ถ้าเกิดปล่อยทั้งอุมติตี้ปล่อยทั้งลองเล่ อาร์สก็ยืนยันครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะไปเอาไอมาลิกลาปอกจากแมนซิตี้นี่ครับชื่อที่เขาใส่อยู่นี่นะจะเห็นว่าเขาลำดับขั้นตอนตามเนื้อหาข่าว เอาไว้เลยเนี่ยครับมีเซนเตอร์4คนจะขาย2คนแล้วก็พอขายเสร็จปุ๊บจะไปเอาไอมาลิกลาปอกจากแมนซิตี้ นะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้แล้วนะว่าถ้าบาร์ซ่าจะเอาเซนเตอร์เท้าซ้ายเพิ่มเนี่ยก็จำเป็นจะต้องปล่อยออกสักคนหนึ่งก่อน นะแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับอ่ะฤดูกาลหน้าเราก็อาจจะได้เห็นปีเก้เป็นตัวสำรองมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีบางเกมที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างก็คอยสลับสับเปลี่ยนกับรุ่นน้องไปผมยังมองว่าปีเก้มีความสำคัญกับทีมนะครับโดยเฉพาะในห้องแต่งตัว นะเขายังมีภาวะความเป็นผู้นำที่คอยสั่งการรุ่นน้องคอยถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องได้อันเนี้ยจะยังมีประโยชน์กับทีมแล้วผมมีความรู้สึกว่าปีเก้น่าจะแขวนสตั๊ดกับบาร์ซ่านะไม่น่าจะไปทีมอื่นแล้วอย่างที่เขาเคยบอกว่าเขาอาจจะแขวนสตั๊ดประมาณนี่แหละครับ 2022 หรือไม่ก็ 2023 ราวๆนี้แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองนะผันตัวเองไปเป็นนักธุรกิจ นะไปทำงานสายบริหารแทนแล้วอนาคตอาจจะกลับมาเป็นประธานสโมสรบาร์ซ่าก็เป็นไปได้ นะอันนี้คือดีลขาเข้ากับขาออกในเบื้องต้นนะครับเมื่อวานนี้ครับทาง go.com ครับ เว็บไซต์ลูกหนังนะชื่อดังเนี่ยเขาออกมาโพสต์ใน Twitter ครับเป็นการ confirm หรือเป็นการยืนยันว่าฟิลิเป้ คูตินโญ มิลเลมเปียนิชและซามูเอล อุมติตี้ครับจะเป็น 3 นักเตะบาร์ซ่าที่จะโดนขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะเขา confirm เลยยืนยันเลย ทั้ง 3 คนนะครับจะโดนปล่อยตัวออกจากทีม นะคือ go.com เนี่ยเขามีนักข่าวสายบาร์ซ่าสังกัดอยู่ในนั้นด้วยนะอาจจะได้ข้อมูลอะไรมาเป็นการยืนยันความชัดเจนความต่อเนื่องของตัวนักเตะ นะในขณะที่เปียนิชเนี่ยเมื่อวานออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเปียนิชบอกว่าการย้ายออกจากบาร์เซโลนาหรอตอนนี้มันยังเป็น เรื่องที่พูดได้ยากอยู่ ผมเนี่ยกำลังเพลิดเพลินกับวันหยุดกับครอบครัวนั่นแหละคือทั้งหมดที่ผมคิดในตอนนี้หลังจากนั้น ก็จะมีการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกรกฎาคมจากนั้น นะผมจะย้ายทีมหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับโดยปกติแล้วนักเตะที่ มีความแน่นอน นะเกี่ยวกับต้นสังกัดเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าเขา happy เขามีความสุขกับการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้นู่นนี่นั่นสาธยายไปแต่ในบทสัมภาษณ์ของเปียเนชนะครับเขาเหมือนกับเชิงพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้เพราะว่าเขาก็ไม่โอเคกับสถานะของตัวเองอย่างที่สื่อเคยนำเสนอไปว่าเปียเนชอยากจะลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็กำลังเจรจากับทางฝั่งของยูเว่ว่าอาจจะย้ายกลับไป ร่วมงานกับมักซ์อเลกรีอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ ในขณะที่ฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ เมื่อวานนี้ก็มีการลง IG Story ครับเป็นคลิปวิดีโอนะว่าตัวเองเนี่ยสามารถกลับมาเข้ายิมได้แล้วครับ นะก่อนหน้านี้คูตี้ พักรักษาตัวอยู่ที่ประเทศบราซิลบ้านเกิดนะครับอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ลงใน IG Story นะกลับมาเข้ายิมได้เป็นที่เรียบร้อยนะก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเรียกความฟิตอีกสักนิดหนึ่ง นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับคูตี้เนี่ยนะก็ต้องว่ากันตามตรงครับว่าอาจจะต้องทำใจหน่อยเพราะว่าอยู่ใน list นักเตะลำดับแรกๆเลยที่บาร์ซ่าจะทำการปล่อยตัวออกจากทีมเนื่องด้วย ยังขายได้ค่าตัวอยู่แม้ว่าจะขาดทุนนะครับแต่ว่าเงินที่ได้จากคูตี้เนี่ยอย่างต่ำๆ30-40 ล้านยูโร ยังปล่อยได้นะแล้วบาร์ซ่าก็สามารถเอาเงินตรงส่วนนี้ไปใช้ จ่ายในส่วนต่างๆหรือ อาจจะเอาไปแนบในดีลของนักเตะ คนอื่นๆก็เป็นไปได้ นะอาจจะต้องทำใจถามว่าเสียดายไหมเสียใจไหมแน่นอนครับผมอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ผมเป็นแฟนคลับคูตี้อยู่แล้วผมก็อยากจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปแต่ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ครับเราต้องเดินต่อตัวนักเตะเขาก็ต้องเดินต่อด้วย นะมันก็อาจจะการแยกทางกันอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด จูเนียร์ฟีโป้ครับ นะนี่ก็อยู่ใน list นักเตะขาออกแล้วฟีโป้เนี่ยสื่อบอกว่าขายออกง่ายที่สุดก่อนหน้านี้มีข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างเวสต์แฮมนะอย่าง วูฟแฮมตัน นะครับแต่ล่าสุดครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยกลับมา พูดคุยนะเจรจากับบาร์ซ่าเกี่ยวกับจูเนียร์ฟีโป้อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนกับตอนแรกมิลานเนี่ย จะล้มเลิกในดีลของฟีโป้ไปแล้วจะหันไปหาคนอื่นแต่พอหาไม่ได้เนี่ยเขาก็เลยวกกลับมาคุยกับบาร์ซ่านะครับค่าตัวที่บาร์ซ่าเรียกจากฟีโป้ นะก็ ตั้งเอาไว้ประมาณ 15-18 ล้านยูโรแต่ทีนี้ครับถ้าเกิดมันมีสโมสรหลายสโมสรเข้ามาบิดสู้กันเนี่ยเข้ามาประมูลแข่งกันบาร์ซ่าอาจจะได้ค่าตัวฟีโป้มากกว่าที่ตั้งอยู่ก็เป็นไปได้นี่จะเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากๆของบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้ นะจากค่าตัวของจูเนียร์ฟีโป้อาจจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุนะเป็นโคเซ่กายาของบาเลนเซียไหมหรือเป็นแบ็กซ้ายคนอื่นที่จะเอามาขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งนะกับจอร์ดี้อัลบา นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามดูถ้าไปมิลานเนี่ยก็โอเคนะน่าจะเหมาะกับตัวนักเตะด้วยเพราะว่า speed บอลมันไม่ได้สูงขนาดนั้นแล้วฟีโป้เป็นคนที่มีความเร็วอยู่แล้วน่าจะเล่นได้ นะครับอ่ะโอเคนี่คือดีลขาออกทั้งหมดที่เอามาฝากกันจะเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป นะครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเปิดตัวเดอปายเมื่อไหร่แล้วการขายนักเตะเนี่ยตั้งแต่ อาทิตย์หน้าจะมาแบบรัวๆเลยครับเชื่อว่าจะมีการปล่อยไม่น้อยกว่า3 4 5 6 7 คนแน่นอน นะอ่ะทีนี้มาปิดท้ายกันหน่อยครับเมื่อวานมีการรายงานจากสื่อครับบอกว่าตอนนี้ครับ พูม่าครับกำลังจะเข้ามาเจรจากับบาร์ซ่านะว่า สนใจที่จะเปลี่ยนสปอนเซอร์หรือเปล่าคือบาร์ซ่าเนี่ยนะใช้บริการของไนกี้มานานมากๆแล้วครับ มานานมากแล้วครับ นะแล้วก็สัญญาฉบับปัจจุบันกับไนกี้เนี่ยมีจนถึงปี 2026 นะสัญญายังเหลือยาวอีกตั้ง 5 ปีแต่ทีนี้ครับ เหมือนกับพูม่าเนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินสนับสนุนให้บาร์ซ่ามากกว่าที่ไนกี้จ่ายให้วงเงินที่ไนกี้จ่ายให้บาร์ซ่าฤดูกาลหนึ่ง105 ล้านยูโร แล้วก็มีเงินโบนัสอีก50 ล้านยูโรนะครับรวมเป็น บาร์ซ่ามีโอกาสได้จากไนกี้ปีหนึ่งเนี่ย155 ล้านยูโรแต่พูม่าใจป๋าครับพูม่าบอกว่าถ้าเปลี่ยนมาใช้พวกเราเนี่ย เดี๋ยวเราให้มากกว่าเดิมเลย บาร์ซ่าก็เลย ยังลังเลนะครับเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับไนกี้มาตลอดบาร์ซ่าก็เลยแจ้งกับพูม่ากลับไปว่าเดี๋ยวขอมาพูดคุยกับไนกี้ก่อนคือตอนนี้ มีอำนาจในการต่อรองแล้ว นะขอคุยกับไนกี้ก่อนว่าสามารถให้เงินสนับสนุนเราได้มากกว่าเดิมหรือเปล่า นะเนี่ยสมมติพูม่ายื่นเข้ามา170 ล้านบาร์ซ่าจะไปถามไนกี้ว่าคุณให้170 ล้านได้เท่ากับพูม่าหรือเปล่าถ้าให้ไม่เท่าเนี่ย เปลี่ยนนะ ย้ายนะโอ้โหแล้วลองนึกภาพนะเสื้อบาร์ซ่าเป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์พูม่าเนี่ยโอ้โหมันจะออกมาเป็น รูปแบบไหนนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าเรามันติดตากับไนกี้มาตลอดอะ นะครับแต่ตอนนี้เพื่อความอยู่รอดเพื่อเศรษฐกิจอะไรที่มันเป็นข้อเสนอที่ดีกว่าเนี่ยเราก็อาจจะต้องเก็บมานำมาพิจารณา นะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ